สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ช่องป้ามีหนวดชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาดูผลมะเฟืองที่วันนั้นป้าห่อไว้นะคะ อันนี้ก็ได้ผลผลิตที่พอเก็บได้แล้วค่ะ ลูกใหญ่มาก มาดูนะคะ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งค่ะ อันนี้ยังเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่ง แต่อันนี้จะมีหนอนเข้ามา เพื่อนๆดูนะคะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่า มือของป้าอีก ค่ะ มาแล้ว อันแน่เหรอลูก หนูจะกินมะเฟืองเหรอลูก อืม เอาไหมลูก เอาไหม เอาไหมคะ อืม ค่ะลูก มีนา ไม่เอาลูก <laughs> นี่ค่ะ จ้า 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 หนูช่วยป้าห่อเหรอลูก ใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ มาอีกหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> มาอีกหนึ่งแล้วค่ะ สันติ สันติจะกินมะเฟืองด้วยเหรอลูก โห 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 โอ้โห นี่นะคะเพื่อน กำลังจะสุกอีกนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝน โอกาสเน่าสูงมาก ดูลูกพี่ โอ้โห ลูกพี่ลูกน้อง ขึ้นพอกันเลย อือหือ อือหือ ช่วยห่อละลูก ช่วยห่อละครับ เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหม ตอนนี้จบคลิปจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลิงหรือแมวคะ <laughs> สนมาก สวัสดีค่ะ